สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเก็บคาราบาบ้าหรือว่าก้านรูบาร์บนะคะหลังจากที่เมื่อวาน
อะไรป้าป้าอะไรป้าป้า
มนประกาศขาย ตอนนี้ก็มีลูกค้าสั่งห้าโลนะ ตอนนี้เดี๋ยวมันจะออกมาเก็บสองกิโลเพราะว่าคนที่สั่งก็คือเพื่อนเพื่อนนักเรียนในห้องพรุ่งนี้ไปโรงเรียนมันก็ต้องเอาไปให้เขาสองกิโลนะพี่น้อง แล้วก็จะมีลูกค้ามารับอีกสามกิโล เดี๋ยวแล้วเราก็จะ เก็บลาบาบ้านี้ไปทำขนมหวานด้วยนะวันนี้นะคะ รอบนี้ก็เป็นรอบแรกที่เก็บนะคะ ก้านลาบาบ้ายังอ่อนๆอยู่เลยนะ ถ้าโตไปกว่านี้ก้านเขาจะใหญ่แล้วก็จะยาว แต่ตอนนี้ก็คือยังอ่อนๆอยู่นะ ความเปรี้ยวมันก็จะไม่เปรี้ยวมากเท่าไหร่ เดี๋ยวมาช่วยกันเก็บนะคะ เดี๋ยวมาดูกอแรกก่อนนะคะ กอแรกนี้มันก็จะเก็บออนนี้นี่ จะประมาณนี้นะที่เราอยากอยากอยากเก็บ เอาสีแดงๆ เอาสีแดงๆนะ
Wow.
นี่นี่
Også.
นี่สีแดงๆอย่างนี้เอามา สองกิโล อันนี้มันเล็กไปเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ดูดูดูดิ
Mm, det kommer op på samme tid alle.
โอ้อย่าดึงแรงลูกลากมันขึ้น นี่อันนี้อ่อนๆนี่ โอ้
Wow.
ของพยาเด็ดอย่างนั้นไม่ดีเลย อันนี้มันหักเกินไปไม่เอา แล้วก็จะเอาก้านออกแบบนี้นะคะ ดูก่อน ประมาณนี้
Hvor meget skal det være?
สองกิโลแม่จะเอาสองกิโลเดี๋ยวลูกค้าเขาจะมารับประมาณ อันนี้มันอ่อนไปไหมนี่ ลาบาบา อ่ะ เดี๋ยว
Hvor meget mangler vi?
อันนี้มันก้านใหญ่นะ
Den her.
อันนี้มันใหญ่ไปหรือเปล่าลูกเอาลูกเอาเอาเล็กๆได้ไหม
Den her rød.
เนี่ย เอานั้นได้
Wait. Wow.
ว้าวโอ้สีแดงสวยมากเลยแม่จะเด็ดนี้ออก
What?
อืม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 
เดี๋ยวมันจะเก็บกอนี้ ก้านกำลังดีนะกอนี้นะ ไม่ ไม่ก้านใหญ่เกินไป นี่นะคะ โอ้
Det er snart et kilo.
Er det snart et kilo?
Skal jeg gøre det nu?
โอเค อันนี้ทำสวยๆนะนี่นะ
Mm. Så det stikker bare være sådan.
อืม ใกล้จะได้หนึ่งกิโลหรือยัง
Der.
คนนี้ไม่เก็บเลยนะเนี่ย กินเหรอ เปรี้ยวไหม อ่าเอาผมทำไมเป็นอย่างนี้ ผมทำไมเป็นสีแดงมาดูดิไม่เราน่าจะเอามีดมาเนาะ
Ej.
อีกกิโลแล้วนะ
Ikke nu. Snart.
หนึ่งกิโลหนึ่งกิโลแล้ว <coughs> นี่นะคะ กิโลหนึ่งนะพี่น้อง อันนี้มันขายยี่สิบโครนนะ ยี่สิบคูณห้าก็หนึ่งร้อยบาทนี่นะ ขายอย่างนี้ทุกปี <coughs> ราคาไม่ขึ้นไม่ลง ยี่สิบโครนต่อหนึ่งกิโล ตอนนี้ก็คือใครสั่งช่วงนี้ก็ได้ก้านลาบาบ้าที่สวยหน่อย ก็จะเลือกที่
Jeg prøver at tage din
สวยๆให้ อันนี้หนึ่งกิโล
rabarber.
อืม จะเอาไปขายให้เพื่อนนักเรียนในห้องแกสั่ง เขาจะเอาไปทำแยมแล้วก็เอาไปทำอะไรอีกนะ เขาบอกว่า มันจำไม่ได้ แต่ที่นี่คือเขาจะเอาไปทำแยม นี่นะ สวยๆเลยนะคะ ก้านลาบาบ้า มันจะออกรสชาติเปรี้ยว คนเดนมาร์กเขาก็กินกับ อ่าทำเป็นน้ำหวานขนมหวานนะ เขาไม่ได้กินสดๆจิ้มพริกเกลือเหมือนเรานะพี่น้อง มีแต่เรานี่แหละเอามาจิ้มพริกเกลือเพราะว่าเราไม่มีมะม่วง ขอบคุณแฟนคลับที่ส่งมา บอกว่าอยากส่งมะม่วงมาให้สองสาว เพราะว่ามะม่วงบ้านเราปีนี้ดกมาก อยู่เดี๋ยวรอไปกินที่เมืองไทยนะคะ ไม่รู้เมื่อเมื่อไหร่จะได้ไปยังไม่รู้เลย ใช้ฮูเนอร์ ค่ะตอนนี้เราก็เก็บราบาบ้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านไปทำขนมหวานกันนะคะ ก็จะล้างทำความสะอาดก้านเขาก่อนนะคะ แล้วก็นำมาหั่นประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรนะคะ
นี้เราก็ตัดออก ประมาณนี้
ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกก็เดี๋ยวนำน้ำตาลนะคะ ลงไปผสมให้เข้ากัน แล้วก็จะแช่ไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เพื่อที่จะให้มันเข้ากับเนื้อของราบาบ้านะคะ น้ำตาลวานิลาใส่ลงไป เดี๋ยวก็จะคนให้เข้ากัน ขั้นตอนต่อไปนะคะ มันก็จะทำข้าวโอ๊ตนะคะ นี่นะคะ หนึ่งร้อยกรัม แล้วก็แป้งสาลี น้ำตาล น้ำตาลวานิลานะคะ ก็จะใส่เนยหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ก็ถ้าเนยละลายไม่พอหรือว่ามันแข็งเกินไปก็เติมน้ำน้ำอุ่นได้นะคะ ก็จะกลายเป็นประมาณนี้นะคะ นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าเอาเข้าเตาอบแล้วนะ ตามด้วยแป้ง ที่ผสมกับเนยกับน้ำตาลไว้ แล้วก็ ไม่ต้องทำนี่นะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาเข้าเตาอบนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าองศาประมาณสามสิบนาที โอเค แล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของขนมของพวกเรา เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ ก็เสิร์ฟหน้าด้วย crème fraîche อร่อยมากเลย แต่เสียดายตรงที่ว่าเราซื้อ crème fraîche มา ในสูตรมันบอกว่าให้ใช้ตัวนี้นะคะ แต่มนหาที่ว่า สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ แต่จริงๆแล้วถ้าเราเปลี่ยนเป็นวิปครีมจะอร่อยกว่านี้เยอะเลยเนาะเนี่ยเนาะ Smør ellerอย่าง fløde.
Mm.
Næste gang så laver vi fløde. Eller vi siger til sin far, han skal købe fløde med hjem.
Mm.
Ej.
อร่อยค่ะ อร่อยมากเลย fresh มากเลยเนาะ
อร่อย
โอเค ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
อืม อร่อย อืม
Hej alle sammen, vi skal lave cola jelly, så, så noget øh, slikagtigt
โอเค
med vingummier i og sådan noget.
Yeah ทำอะไรก่อน
Først hælder vi cola i.
ต้องละลายเจลลี่
Så er det fint.
อืม
Lige lidt mere. Lige det var også lidt mere fra.
Ja.
Så venter vi lidt.
Indtil det bobler lidt.
Ja.
อินฉีดอะไรนะไฟ อะ
Det bobler.
Bobler.
บล็อบอ่ะให้มัน เดือดก่อน
Bobler lidt, så det bobler ikke så meget mere.
ถ้ามันเดือดก็ใส่เจลลี่ลงไปอย่างนี้เหรอ
Mm.
ไหนดูสิ
Ja, jeg tror, det er nu, vi skal.
แล้วมันละลายไหมเมื่อกี้นะ Er det smelte?
Ja, det skal smelte.
Ja, før man hælder det i.
อ่า อะไรนะ
Det skal smelte, før man hælder i.
Det skal
อ๋อ
Og så skal det, og så skal det i fryseren.
โอเคเดี๋ยวแม่จะรอดูว่ามันเป็นยังไงผลออกผลออกมามันเป็นยังไง
Det bliver sådan lidt mere brun.
Ja, ligesom lort.
Ikke mere hudfarve. Ikke så.
ลิซ่าอะไรนะ
Lort.
อุ๊ย
Nej.
ฟายา
Nej.
โอ้ย เนาะ เออ
Det bliver ikke så meget gennemsigtigt mere, fordi det, der,
ฟายา kan du finde en anden brun en anden brun Ligesomอะไรนะ
der er vingummi. Chokolade.
Chokolade.
นอโอเค
Det er ligesom kaffe.
โอเคสีน้ำตาลเหมือนคาเฟ่เหมือนกาแฟ
Og kakao.
เหมือนเหมือนโชโกโก้
Skal jeg lige? Sådan der.
<laughs> บายบา
Mor.
ย
Bye bye.
Mor, de skal ikke sætte op på video.